สวัสดีค่ะฐานิตย์แม่บ้านพอเพียงนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับปูเรด้าค่ะ มีใครเคยได้ยินไหมคะ เป็นปูทะเลนะคะ ตัวก็ขนาดกลางๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก พอดีซื้อมาจากชาวประมงแถวบ้านนะคะ กิโลละ40 บาทค่ะ ราคาถูกมากเลยนะคะ รสชาติก็จะคล้ายๆกับปูม้านะคะ เนี่ยยังสดๆอยู่เลยเห็นไหมคะเพื่อนๆยังดิ้นอยู่เลย ที่มาของคำว่าปูเรด้าเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ตาของเขาค่ะ สูงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เหมือนเรด้าเลย ก็เลยเป็นที่มาของชื่อนะคะ ที่อื่นมีหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ที่ประจวบอาจจะมีนะคะ สดมากเลย ดูกล้ามเขายาวมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวก็ประมาณนี้นะคะ กำลังกินเลย อันนี้ตัวผู้นะคะ กล้ามจะออกสีม่วงๆนิดนึงเนาะ อันดับแรกเลยเรามาล้างน้ำกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำไปนึ่งเนาะ เขายังสดๆอยู่เลยอะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ กิโลละ40 บาทเอง อันนี้ชาวประมงเขาเก็บมาสดๆจากทะเลเลยนะคะ ไปวางอวน แล้วก็ พอเวลาที่เขาจับขึ้นมาได้ แล้วก็จะสั่งเขาไว้ แล้วเขาก็จะมาส่งถึงบ้านเลย เดี๋ยวขออนุญาตล้างน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่หม้อกัน ก็มาวางเรียงในหม้อแบบนี้นะคะ จะนำไปต้มก็ได้ หรือว่าจะนำไปนึ่งก็ได้นะคะ แต่วันนี้จะต้มเนาะ1 กิโลกรัมเยอะมากเลย ใส่หม้อแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำเข้าไป วันนี้เราจะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็เหมือนเรากับเราที่เราทานปูทั่วๆไปนะคะ นี่ ได้มาเต็มหม้อเลยนะคะ 1 กิโลกรัมเนาะ จากนั้นเราก็จะนำมาต้มค่ะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาสุกนะคะ ผ่านไป 15 นาทีนะคะ ดูมาเปิดให้ดู สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาสุกเขาจะเป็นสีส้มแบบนี้เนาะ ก็เหมือนกับปูพวกปูม้าปูทะเลทั่วๆไปค่ะ นี่ กำลังร้อนๆเลย นะคะ เดี๋ยวก็จะไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน เดี๋ยวมาดูตอนที่เขาสุกแล้วนะคะ ว่าหน้าตาเขาเป็นแบบไหน นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ สุกแล้วหน้าตาของปูเรด้าเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเรด้าเขาตั้งขึ้นมาหน้าตาของเขานะคะ ตัวนี้ใหญ่มากเลย แล้วก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดมาแบบนี้นะคะ ก็พร้อมทานเลย เนื้อเขาเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีรสชาติหวานๆนะ เพราะว่าเขาสดจากทะเลหรือเปล่าไม่รู้นะ ตัวนี้มีไข่ด้วย เป็นตัวเมียนะคะ ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เป็นผักปลอดสารในสวนนะคะ เดี๋ยวมาจิ้มให้เพื่อนๆดู ตัวนี้กล้ามของเขานะคะ แซ่บมาก นี่ เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็นำปูเรด้ามาให้เพื่อนๆดู แล้วก็มาให้รู้จักกันนะคะ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นหรือว่ายังไม่เคยรู้จักนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ